สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อยู่ให้เย็นก็เป็นสุขได้ ละความโกรธ วางความชัง ทิ้งความชั่ว ตัวเราก็เป็นสุขได้ หลายคนอาจมีจิตร้อนรุ่ม คิดแต่จะเกลียดชัง และต้องการเอาชนะคนอื่นให้ได้ในทุกวิถีทาง จนบางครั้งขาดสติไป การกระทำอย่างนั้น หรือที่เรียกว่าความสุข ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ ที่เป็นแฟนคลับของทนายสมเกียรติและแฟนคลับของลุงพลนะครับ คนแรกบอกว่า ความอคติ ความเกลียดชังเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ ถ้าเราวางได้เราก็เบาค่ะ ลุงทนาย หนู เอฟ ซี ลุงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ข้าไม่อยากเห็นพวกเจ้าได้ดีกว่าข้า รับไม่ได้ เดี๋ยวพวกข้าจะขาดใจตาย ฮ่าฮ่าฮ่า หมาเห่าแสดงว่าเรายังมีตัวตน คนให้ร้ายเราแสดงว่าเราดีกว่าเขา คนอิจฉาแสดงว่าเรามีคุณค่า ถ้าสัมภเวสีออกร้องหวยหวน แสดงว่าพวกมันต้องการส่วนบุญจากเรา ถ้าเรามีทานบารมีเปรต และอสุรกายก็รังแต่จะทำลาย คนถัดมานะครับบอกว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอใครที่ร้อนรุ่ม เดี๋ยวความร้อนรุ่มนั้นก็จะเผาผลาญตัวเขาเองในไม่ช้า ถัดมานะครับบอกว่าเคยเห็นในละคร ย้อนฉากนี้ดูในละครก็คงเอาชีวิตนายอ้วกนี่เองนะ เอามาสร้าง เห็นหน้ามันมืดสนิท จิตกับผิวมันไม่ตรงกันเลย ลุงพลพึ่งธรรมะชีวิตจะเป็นสุข ถัดมานะครับบอกว่า คนบางคนไม่เชื่อไม่ศรัทธาบางสิ่งบางอย่าง ก็ไปหาคนอื่นเชื่อว่าเป็นคน ไอ คิว ต่ำ ตัวเอง ไอ คิว สูงนักแล ต้องเชื่อความคิดกู เพราะกูแสนรู้กว่าใคร แต่ดูทรงแล้วน่าจะต่ำทั้งสติปัญญาและความฉลาดทางอารมณ์ ด่าคนอื่นทุกวัน เนี่ยนะ คน ไอ คิว สูง คนทำงานครับบอกว่า ใจมืด คนใจบอด จะมองไม่เห็นความดีของผู้อื่นค่ะ เราฟังแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีจะไม่ฟังไม่ดูค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ไฟกำลังสุมซวง นรกในใจกำลังเริ่มทำงาน ถัดมานะครับบอกว่า จิตใจเย็นลงมีธรรมะ ถัดมานะครับบอกว่าทุกครั้งที่ผมเห็นคนกลุ่มที่เรียกว่าแก๊งอุบาทแสดงพฤติกรรมติดลบทางสังคมแล้วจะนึกขำทำไมมันถึงโง่ได้ขนาดนั้น ถัดมานะครับบอกว่าคนประเภทนี้บาปหนากำบังตาจนไม่รู้บาปรู้บุญคุณโทษดีชั่วแยกไม่ได้เลยตกอยู่ในอกุศลโงหัวไม่ขึ้น ถัดมานะครับบอกว่าบางทีการให้อภัยหรือกรวดน้ำให้คนประเภทนี้ก็ไปไม่ถึงเพราะจิตใจบอดและมืดมัวต้องใช้กฎหมายกระตุ้นจิตใต้สำนึก
ความคืบหน้าล่าสุดทนายสมเกียรติได้ชี้แจงเรื่องของเครื่องดักฟังในรถกระบะของลุงพลยืนยันว่าตนก็ยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเพียงการออกมาตั้งข้อสังเกตว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ชายตัดผมรองทรงอายุประมาณ ยี่สิบ ปีแต่กลับมีคนศีรษะล้านร้อนตัวก็ไม่เข้าใจว่าจะร้อนตัวทำไม เพราะ เรื่องของเครื่องดักฟังตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจว่าใครเป็นเจ้าของทั้งนี้ทราบว่าตำรวจได้ประสานไปยังค่ายโทรศัพท์เพื่อขอรายละเอียดเกี่ยวกับซิมการ์ดในตัวเครื่องดักฟังแล้วคาดว่าจะได้ข้อมูลว่าใครเป็นผู้จดทะเบียนซิมการ์ดและใครเป็นผู้ใช้งาน เพราะจากการสอบถามผู้เชี่ยวชาญซิมการ์ดจะทำงานก็ต่อเมื่อมีคนโทรเข้าไปและหากตำรวจได้รับข้อมูลจากค่ายโทรศัพท์แล้วตนก็จะเข้าไปยืนยันตัวผู้กระทำความผิดเพื่อดำเนินคดีต่อไป ทนายสมเกียรติได้ชี้แจงกับกลุ่มยูทูบเบอร์ว่าให้เคารพการทำงานของสื่อมวลชน กรณีเข้ามาทำข่าวที่บ้านลุงพล โดยขอให้ต่างคนต่างทำหน้าที่เพราะทราบข่าวว่า มีผู้สื่อข่าวบางส่วนเกิดความไม่สบายใจ ขณะที่วันนี้ระหว่างการแถลงข่าวมีสื่อมวลชนจากช่องหลักจำนวนสามช่อง และกลุ่มยูทูบเบอร์จำนวนมาก โดยภายหลังการแถลงข่าวสื่อมวลชนก็ได้พากันเดินเก็บภาพบรรยากาศที่บริเวณลานพญานาค ก่อนจะกลับมาปักหลักที่บ้านพ่อแบมฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพล ซึ่งได้รับอนุญาตให้สื่อมวลชนมานั่งทำงานและพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย ในวันนี้ทนายสมเกียรติได้แจกภาพมงคลให้กับกลุ่มยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า เหนือพญานาคปู่ปริจิตตนคราช เมื่อวันที่ เก้า เมษายน หกสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา ซึ่งเป็นภาพแสงเงาบนท้องฟ้า ที่ทนายสมเกียรติเชื่อว่าเป็นเศียรพญานาค เป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคล จึงได้ไปอัดภาพและนำไปให้พระครูโสพลขันติพลากร หรืออาจารย์แจ๋วเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาป่อง อธิษฐานจิตก่อนนำมาแจกจ่าย ขณะที่ลุงพลป้าแตนยังคงใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านพัก และไม่ได้ออกมาปรากฏตัวต่อสื่อมวลชน เพราะได้มอบหมายให้ทนายความสมเกียรติ ชี้แจงรายละเอียดของคดีทั้งหมดแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ ทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล หรือทนายความของลุงพล เปิดแถลงข่าวที่ข้างบ้านลุงพล จังหวัดมุกดาหาร เพื่อตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับคดีความทั้งหมดของลุงพล โดยเริ่มจากคดีรุกป่าสงวน สร้างพญานาค และคดีตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวน ที่ขณะนี้อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจปทส โดยทนายสมเกียรติระบุว่า เมื่อวันที่ แปด เมษายน หกสี่ ที่พาลุงพลและยูทูบเบอร์บางคนเดินทางไปที่ปทส เป็นการเดินทางไปตามนัดหมายของตำรวจในฐานะผู้ถูกกล่าวหา เพื่อแสดงตัวหลังมีการโอนสำนวนคดีไปที่กองบังคับการตำรวจปทส หลังจากนี้ตำรวจจะนัดหมายให้นำหลักฐานเข้าชี้แจง ซึ่งตนได้ยื่นคำร้องขอให้ตำรวจปทส โอนการทำงานทางคดีทุกอย่างกลับมาที่สภ.กกตูม เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่รุนแรงมากขึ้น และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางให้กับลุงพลและยูทูบเบอร์ ส่วนคดีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าว รวมถึงคดีพยายามชิงทรัพย์ และคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ อัยการจังหวัดมุกดาหารได้นัดเพื่อส่งฟ้องในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกสี่ ทั้งนี้เรื่องของการทำร้ายร่างกาย ตนได้แนะนำให้ลุงพลรับสารภาพ เพราะมองว่ากระทำความผิดจริง และหลักฐานชัดเจน ส่วนคดีพยายามชิงทรัพย์ผู้สื่อข่าว หากอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง ก็จะขอต่อสู้คดีจนถึงที่สุด เพราะส่วนตัวมองว่าลุงพลไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ขณะที่คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ตรงนี้ขอดูความเห็นของพนักงานอัยการก่อน หากสั่งฟ้องจะต่อสู้ในชั้นศาล
โดยจะแสดงให้เห็นถึงเจตนาเป็นหลัก สำหรับคดีความที่เกิดขึ้น ตนในฐานะทนายความไม่ได้มีความกังวลใจอะไร และพร้อมที่จะต่อสู้คดี รวมทั้งยังมองว่า คดีที่เกิดขึ้นมีโทษปรับเท่านั้น ซึ่งตนได้วางแนวทางการต่อสู้คดีเอาไว้แล้ว ส่วนลุงพลก็ไม่ได้มีความกังวลอะไร เพราะดูจากการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ก็ผ่อนคลายมากขึ้น